ลูกนี้ตีรับหนึ่งตีติด รับสอง จุก ปั๊บ แล้วติดเลยฮะ พร้อมสกรูแบ็กด้วย พี ดับเบิลยู จุกปั๊บ ปึ๊บโอ้โหแล้วติดเลยครับพี่พืชชุมพร โอ้โหระยะประมาณสิบเอ็ดเมตรครับเกือบสิบสองครับ ตึ้มโอ้โหติดครับได้สองแต้มในสนาม เรามาดูครับลูกนี้ คุณหนุ่มครับเข้ามา จุกมับ โอ้โหคุมโซนใบแรกนี่ ห่างจากกันประมาณศอกหนึ่งครับผมนะ เอาครับใครยังไม่นอนก็ดูต่อยาวๆเลยครับวันนี้ยันคู่ชิงชนะเลิศพี่พืชยืนไม่เป็นอีกแล้วครับ <laughs> เข้ามาครับ ลูกนี้ จบมับ โอ้โหเคกำแพงลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับผมแล้วเก็บหนึ่งแต้มให้กับทีม อ่า พี ดับเบิลยู ไปได้ครับ ครับเรามาดูครับทีมจันทร์ประเจริญครับพี่โอ๊ตพังงา เข้าวงมาตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับผมใบนี้ เข้าวงมาพี่โอ๊ตพังงา ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติด รับสอง จุก ปั๊บ แล้วติดเลยฮะ พร้อมสกรูแบ็กด้วยครับผมใบนี้พี่โอ๊ตพังงา จุกขึ้นมา ตั้มโอ้โหเต็มใบเลยครับใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ทางด้านทีมของ พี ดับเบิลยู จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนครับเคกำแพงครับ เคกำแพงเนี่ยเคยแจ้งเกิดในรายการเปตองชาติไทยแต่เออเคยแจ้งเกิดในช่องเปตองชาติไทยนะครับแต่ตอนนั้นเคเป็นมือตีนะครับผมนะ ซึ่งตอนนั้นนี่คนดูยอดวิวเป็นล้านเลยครับ โอ้โหลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับเคกำแพงแล้วติดแก่นเลยครับผมนะใบนี้ เอาครับเรามาดูครับโอ๊ตพังงาครับตีโดนรับสองตีติดรับสามแต่แก่นจะออกหรือเปล่านี่ ต้องดูฮะ เข้าวงมา กับสวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าคนด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหสะกิดแก่นออกหรือเปล่า โอ้โหแก่นไม่ออกนะฮะ ในสนามนี่ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับทางด้านทีมของจันปันเจริญ เอาครับเรามาดูครับคุณหนุ่มครับ มือขึ้นของทีมจันปันเจริญลูกนี้จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนครับคุณหนุ่มคนนี้ก็ตีแม่นเหมือนกันนะครับ เป็นมือตีนะผมเคยเห็นเขาเป็นมือตีแล้วตีได้แม่นมากๆด้วย เอาครับเข้าวงมาครับ ลูกนี้ครับคุณหนุ่มจะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน จบมับ ลูกนี้ โอ้โห วัดใจเหมือนกันนะใบนี้นะ ดูครับขึ้นมานี่ถ้าแรงอีกนิดนึงนี่หลุด หลุดโซนตกน้ำเลยครับพี่พืชชุมพรครับตีโดนรับหนึ่ง ไปติดรับสอง จุ๊บ ปับแล้วตีโดนแล้วติดคืนนะใบนี้ ออกครับผมใบนี้ฮะดูภาพช้าครับ จบครับ ตึ้งโอ้โหตีออกไปครับได้สองแต้มในระยะประมาณ สิบเอ็ดเมตรพี่พืชตีติดครับผมใบแรก เอาครับเรามาดูครับคุณหนุ่มเมืองทองจบครับ ลูกนี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ฉีกออกนะครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมใบนี้ทางด้านพี่พืชครับ ตีโดนครับรับหนึ่ง ไปติดรับสองอีกเช่นเคย จุกมา ปึ๊บเลยไปนิดนึงฮะ เลยไปนิดนึงครับผมนะ จึ๊บ เนี่ยครับขอบคุณครับพี่เจมแม่กองครับผมนะผู้ที่คอยดูแลเพจเปตองชัดไทย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะนะ เรามาดูครับผมลูกนี้ ทางด้าน ทีมของ พี ดับเบิลยู จบ ปึ๊บโอ้โหแล้วติดเลยครับพี่พืชชุมพร โอ้โหระยะประมาณสิบเอ็ดเมตรครับเกือบสิบสองครับ ตึ้มโอ้โหติดครับได้สองแต้มในสนาม โอ้ตีดีครับพี่พืชนะวันนี้ เอาครับพี่โอ๊ตพังงาจะทำยังไงครับในมือเนี่ยเหลืออีกหนึ่งใบครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หมดมือแล้วหรือเปล่าครับผม เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ พี่โอ๊ตพังงาจะขึ้นเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับในสนามเสียอยู่สองแต้ม กับสวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพัน กว่าคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยฮะ พี่โอ๊ตพังงาเข้าวงมา ลูกนี้ จบมา แล้วโอ๊ตพังงาขึ้นมาโอ้โหเปลี่ยนครับผม เอาเคกำแพงยังเหลืออีกหนึ่งใบฮะ ตีโดนรับสองตีติดรับสามครับผม เอาครับโอ้โหวันนี้มาเป็นมือขึ้นให้พี่พืชนะครับ แต่ปกติผมเคยเห็นเคเนี่ยเขาเป็นมือตีนะครับในไลฟ์สดของผมนะครับ เอาครับในระยะประมาณสิบเอ็ดเมตรเลย นะตีโดนรับสองตีติดรับสามครับเคกำแพงเข้าวงมา ลูก นี้ จบ ปึ๊บ ไกลเกินครับผมเสียหนึ่งแต้มให้กับทีมจันปันเจริญไปฮะ ทางนั้น พี ดับเบิลยู เอาครับสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ในไม้แรกก็ตึงเอาแล้วครับผมนะ